ครับสวัสดีครับโฟกนะครับฐิติพัฒน์จันแก้วครับ
สวัสดีครับกอล์ฟนะครับทัศนัยทองมีครับผม
โฟกนะครับผลงานที่ผ่านมานะครับมีซีรีส์นะครับ End of Love นะครับรักวุ่นวุ่นของหนุ่มวิศวะนะครับตอนวิศวะมีกินเมียหมอนะครับสามารถชมย้อนหลังนะครับได้ที่ ไลน์ ที วี ครับแล้วก็ผลงานที่ล่าสุดเลยครับ เอ็ม วี นะครับยายห่วงนะครับซิงเกิลของพี่เบนซ์อเลิร์ครับ
ครับผลงานที่ผ่านมาของกอล์ฟนะครับเป็น Hotel Star นะครับทางช่องสามนะครับแล้วก็ล่าสุดเหมือนกันนะครับ เอ็ม วี ใยห่วงครับของ Benz Alert ครับผม
ก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายดีครับเพราะว่าก่อนหน้านี้โฟกกับพี่กอฟก็รู้จักกันมาก่อนครับการทำงานร่วมกับคนที่แบบเรารู้จักมาก่อนก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันแบบเกรงๆนะมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราต้องแบบมองตากันต้องอะไรกันเลยทำให้แบบ พอถึง moment ณตรงนั้นอ่ะมันอาจจะมีเกิดความแบบเขินหรือหัวเราะกันอะไรเงี้ยก็แบบสนุกดีครับ
ครับของกอล์ฟนะครับมาร่วมงานกับโฟกก็รู้สึกจริงๆแล้วรู้จักกันมาก่อนนะครับนานมากแล้วหกปีก็ ก็รู้สึกราบรื่นเนาะไม่ได้มีปัญหาอะไรจริงๆเรารู้จักเอ่อรู้จังหวะกันอยู่แล้วอะครับผม
บอกเลยว่านึกว่าคาเฟ่ตลกนะครับคือบอกเลยว่าแบบผู้กำกับของเราคือพี่แจ็คไรเดอร์นะครับคือแบบ
อืม
ทั้งแบบเล่นมุกทั้งแบบเอาเวลาว่างนะครับคือแบบอัด TikTok อะไรเงี้ย
เออมีอา TikTok ด้วย
สร้างคอนเทนต์อะไรครับคือรู้สึกว่าวันที่ไปทำงานวันถ่าย เอ็ม วี วันนั้นเหมือนเป็นวันแบบพักผ่อนของเราอีกวันหนึ่งครับผม
ครับมันเหมือนคาเฟ่จริงๆครับอย่างที่น้องโฟกบอกเพราะว่าอาหารเต็มของกินแน่นหมดเลยนะครับแล้วก็อากาศเย็นสบาย
คือตอนแสดงไม่ยากครับแต่ว่าคนที่แบบดู เอ็ม วี อาจจะต้องแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ
ทำความเข้าใจว่าจริงๆแล้วเวลาเห็นคนชุดขาวนะนะครับมันคือความห่วงใยแล้วก็ใยห่วงที่เราแสดงถึงแล้วก็ตอนจบ
อืม
เอ็ม วี เหมือนกันที่เห็นน้องเบนซ์นอนอยู่ใช่ไหมมีกบเอ่อมีกอล์ฟกับโฟกอยู่ข้างๆเนี่ยเราทั้งสองคนนะครับก็สื่อถึงความห่วงใยที่มีให้กับน้องเบนซ์เหมือนกัน
ครับ
ครับ
ก็ถ้ามีโอกาสนะครับแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีหยิบยื่นเข้ามาก็พวกเราสองคนก็แบบยินดีนะครับที่จะทำเพราะว่า เป็นคนบ้างานครับเป็นคนอยากทำงานอยู่แล้วครับแล้วก็รู้สึกแบบสนุกทุกครั้งเวลาได้ทำงานด้วยกันเพราะว่าแบบไม่เครียดเลยครับรู้สึกว่าแบบ happy มากๆครับ
ครับเช่นกันครับถ้าเกิดว่ามีใครใจดีนะครับหรือว่ามอบบทไหนให้นะครับเราถือว่าเป็นความท้าทายเนาะเราอยากลองหลายๆบทหลายๆแบบนะครับยังไงก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ เล่นแน่นอนครับ
ก็บทของโฟกนะครับอยากลองรับบทที่ท้าทายมากขึ้นนะครับเพราะว่าดูจากลุคของโฟกเนี่ยอาจจะดูแบบต้องเป็นบท คนดีน่ารักติ๊งต้องอะไรเงี้ยหรือความจริงคือโฟกอยากลองเล่นบทที่เป็นบทร้ายๆครับพอคิดว่าเป็นบทที่แบบ ตัวเองทำได้หรือเป็นบทที่แบบดราม่าดราม่าหน่อยก็ได้เพราะคิดว่ามัน ไม่ยากเกินไปเพราะเราชอบด้วยครับชอบอะไรร้ายๆชอบอะไรแบบดราม่าดราม่ารู้สึกว่าแบบอยากทำอยากลอง
อืมของกอฟก็อยากลองหลายๆบทหลายๆอาชีพแล้วล่าสุดที่ผ่านมาเป็นบาริสต้าเนี่ยก็ต้องไปเรียนวิธีการชงไปทำความรู้จักกับเครื่องชงกาแฟอันนี้แบบจริงจังเลยชงได้แบบจริงๆเลยอะครับเอ่อบทในข้างหน้าก็อยากลองเป็นอาชีพต่างๆดูครับผมว่าจะเป็นยังไง
ได้
อยากตั้งแฮชแท็กตัวเองเอ้ยอยากตั้งแฮชแท็กแฮชแท็กคู่กันโฟกอยากตั้งเป็นอะไร
ก็หลักๆมันก็ต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมครับอย่างเช่นแบบกอล์ฟโฟกโฟกกอล์ฟอะไรแบบนี้เพราะทุกวันนี้หลังจากที่มีปล่อยไปก็มีแบบแฟนคลับนะครับผมแบบสร้างแฮชแท็กเยอะแยะขึ้นมากมาย
อืม
แต่ถ้าสูตรให้คิดเองใช่ไหมครับผม เอาเป็นว่า
อะไร
พี่กอล์ฟเป็นกีฬากอล์ฟละกันและโฟกเป็นรถโฟกอาจจะเป็น ขับรถโฟกไปตีกอล์ฟ อะไรอย่างนี้
อืม
ใช่
เอาอะไรขึ้นก่อน
ต้องเอากอไก่ขึ้นก่อนเพราะกอไก่มาก่อนฟอฟันก็ต้องเป็นกอล์ฟโฟกครับ
โอเคต่อไปนี้แฟนคลับต้องกอปโฟกนะคะ
ใช่
ใช่
โอ
ครับ
ครับ
เค
ก็พี่ๆทุกๆคนนะครับก็มอบความรักความอบอุ่นให้เนาะเป็นห่วงมากเรื่องการกิน ทุกคนคือในกองพุงออกหมดแล้วของกินเต็มกอง
น้ำหนักขึ้นไหม
ดูแลน้ำหนักขึ้นครับแล้วก็ดูแลอย่างดีเลยครับ
ก็ต้องบอกกันเลยนะครับว่าบริษัทดูคอนเสิร์ตนะครับเป็นเขาเรียกว่าไงบริษัทที่แบบมีคุณภาพแล้วก็ professional มากๆถูกต้องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานนะครับและล่าสุดที่แบบมาลองทำ
เพราะเขาจัดงานใหญ่มาก่อนเนาะ
เอ็ม วี คือบอกเลยว่า production คือยิ่งใหญ่จริงๆดึงไม่ว่าจะเป็นโปรดิวเซอร์นะครับผู้กำกับหรือแม้แต่แบบพี่หนึ่งอี
ใหญ่มาก ใช่ นักแต่งเพลงคนเขียนเพลงทำนองคือเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงหมดเลย
ทีซี แต่งเพลงอะไรอย่างเงี้ย ถูกต้องคือบอกว่าแบบ professional มากๆครับรู้สึกแบบอบอุ่นและดีใจที่ได้มาทำงานร่วมกับดูคอนเสิร์ตครับ
ครับ
ก็ก่อนหน้านี้นะครับโฟกได้มีโอกาสทำแบรนด์นี้ชื่อแบรนด์ เอฟ ซี เค ตั้งแต่แรกเลยนะครับตั้งแต่ตอนโฟกอยู่มสามคือตอนนั้นก็อยากลองหาอยากมีรายได้อะไรเงี้ยก็ลองทำแบบกระเป๋าผ้านะครับลองขายก็คือขายดีมากแล้วหลังจากนั้นช่วงมสี่มห้ามหกเราก็ยุ่งกับการเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยใช่ไหมครับคือหลังจากนั้นเนี่ยพอเข้ามหาวิทยาลัยปุ๊บเราก็ได้มาเรียนในคณะเขาเรียกว่าการสื่อสารแบรนด์หรือ Brand Communication ซึ่งเป็นคณะและสาขาเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์นะครับแบรนด์บุคคลแบรนด์สินค้าเราก็เลยนำความรู้ที่เราเรียนตรงนี้มาต่อยอดเพื่อที่จะสร้างแบรนด์ของเราหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เปิดกลุ่มแรกคือกลุ่มเราก็เลยอยากจะขายให้แฟนคลับของโฟกก็เลยทำเป็นเสื้อเป็นกระเป๋าผ้าคอลเลกชันต่างๆออกมาหลังๆก็เลยเจาะกลุ่มตลาดอ๋อเขาเรียกว่าไงอ่ะแบบวัยรุ่นมากขึ้นก็เลยอยากทำเป็นแบบพวกเครื่องประดับจิวเวลรี่ก็เลย พัฒนาแบรนด์ของตัวเองตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงวันนี้ก็แบบเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ
แล้วเราจะได้เห็นคอลเลกชันใหม่เร็วๆนี้บ้างไหม
แน่นอนครับ เพราะว่าทุกๆ ทุกๆ สี่ เดือนครับโฟล์คจะมีคอลเลกชันปล่อยใหม่ออกมาอยู่แล้ว โดยที่จะเป็นแบบเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับผม ส่วนที่เป็นอ c เซสซอรีเครื่องประดับก็
มีมาเรื่อยๆเนาะ
แล้วแต่ ใช่ครับ แล้วแต่อารมณ์เพราะว่าต้องออกแบบทีละชิ้นแล้วส่งให้โรงงานเพื่อผลิตออกมาครับผม
อืมแล้วของก๊อฟล่ะคะ
ของก๊อฟนะครับก็เป็นเพจนะครับมีอยู่สองเพจนะครับชื่อว่า Premium Jewelry อันเนี้ยครับจะเป็น Accessory สำหรับคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายนะครับแล้วก็อีกอันนึงถ้าเกิดว่าใครสนใจที่มันเป็นงานเพชรแท้แล้วก็ทองแท้เนี่ยก็ทำคู่กับโฟกนะครับเข้าไปดูได้ที่เพจ ที ที Gem ครับทั้งสองเพจนี้เปิดโอกาสให้ทุกคนเป็นเจ้าของได้โดยที่ทุกคนเป็นคนกำหนดราคาเองเพราะว่าเราจะเปิดประมูลแล้วที่สำคัญคือเริ่มต้นที่ศูนย์บาทด้วยครับ
อ่า
ครับ ก่อนอื่นเลยก็ขอเอ่อฝากผลงานนะครับในอนาคตไว้ล่วงหน้าเลยนะครับผมบอกเลยว่ามีผลงานให้แฟนๆทุกคนได้ติดตามและหายคิดถึงกันแน่นอนครับ ก็หลักๆนะครับก็ฝากติดตามนะครับที่ช่องทาง Instagram นะครับ Folktagram นะครับ F O L K T A G R A M นะครับแล้วก็มีอ่า Twitter นะครับ Folktagram หนึ่งนะครับแล้วก็มี YouTube นะครับผม Folktagram Official นะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ครับของก๊อฟก็เข้าไปติดตามได้ที่ Instagram นะครับ G O L F underscore T H A S S A N A I ก๊อฟทัศนัยครับผม